เอาละครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับผมนัทสไปเซอร์ครับเราก็อยู่กับเกม Last Island นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงกับ EP ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับโหมดมาตรฐานนะก็ตามนี้เลยคือเมื่อคืนเนี่ยผมก็ลืมใส่ของในบิวครับผมเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยบ้านเกือบพังครับทุกคนชิบหายเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แบบว่าซ่อมบ้านไปเรียบร้อยครับนี่ตามนี้เลยโอเคนี่แต่ว่าดินปืนดูครับตอนนี้เราก็ craft มารอยครับเราก็จะไป raid บ้านนั่นเองนะนี่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่พร้อมนั่นเองเนี่ยเราก็จะไปเปิดบัตรให้ดูครับวันนี้เนี่ยก็เป็นบัตรม่วงบัตรฟ้าแล้วก็บัตรเขียวครับเราก็จะลองไปเปิดดูครับจะดูว่าผมเนี่ยจะไปเปิดได้ของดีหรือว่าจะได้เกลือนั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็อัปเดตคนเพิ่มครับในบ้านผมนะก็มีเป็น2คนนะเพราะว่าผมเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงครับ <laughs> นี่มันต้องฟาร์มเยอะไงบ้านใหญ่ด้วยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปลองวิ่งกันดูครับเราก็จะไปวิ่งเปิดบัตรนั่นเองครับ ไปเลยเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตบ้านให้ดูคร่าวๆครับสำหรับ EP ที่ 4 นะเนี่ย ตามนี้เลยครับบ้านเราตอนนี้ผมก็แบบว่าใส่เหล็กด้วยนะข้างๆเนี่ยเราก็อัพเป็นบ้านเหล็กนั่นเองครับมันก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับโอเคแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นไม้เหมือนเดิมครับมันก็ใช้หินเยอะนะผมก็ยังไม่ได้อัปเกรดเลย ดูครับทุกคนแต่ในบ้านผมเนี่ยมันก็ข้างๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นบ้านเยอะแยะเลยครับก็มีคนมาสร้างเพิ่มนะนี่จากที่เราแบบว่าอยู่คนตรงนี้คนเดียวเนี่ยตอนนี้มันก็เพิ่มมาหลายหลังเลยครับนี่ตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะลองไปเปิดบัตรดูครับก็เป็นบัตรม่วงบัตรฟ้าแล้วก็บัตรเขียวครับจะดูว่าเราเนี่ยจะได้ของดีหรือเปล่าโอเคไปครับ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่ะว่าบัตรม่วงพวกนี้มันอยู่ที่ไหนบ้างนะแต่ที่ผมจำได้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ อยู่ที่บอมครับเดี๋ยวเราก็จะลองไปวิ่งดูครับ ก็เป็นบัตรม่วงนั่นเองแต่ว่าเซิร์ฟผมเนี่ยมันเป็นรัสเซียดุว่ะทุกคนเราก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อย โอเค รัสเซียนี่มันดุจริงครับมันมีเป็นปืน AK M4 เลยเนี่ยไปครับเดี๋ยวเราก็จะลองไปเปิดดูหวังว่าผมก็จะได้เป็นปืน AK พวกนี้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะทำไมคนฟาร์มเยอะแยะวะ เฮ้ย อ้าวชิบหายแล้ว อะไรวะบอทเหรอ โอ้โห บอทอย่างเยอะ เชดโดเมื่อกี้นี่ผมก็ใจหายครับนึกว่าจะมีคนนะ นี่ครับบอท3ตัวเลย อะไรวะเนี่ย นี่ครับ โอ้โหสุดจัดว่ะทุกคน ฟาร์มครับบอทพวกนี้เนี่ยป่ะเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องสนใจครับเมื่อกี้ผมก็นึกว่าคนนะ3คนนี้ผมก็ต้องขอแบบว่าวิ่งหนีก่อนโอเค ป่ะเดี๋ยวเราก็จะวิ่งไปบอมครับมันก็อยู่ใกล้บ้านเราที่สุดแล้วก็เป็นถ้ำล่างนั่นเองครับ ไปเลย ตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่ Bandit Camp เลยครับซึ่งเอ้ยอะไรวะ อ้าว คนเหรอ เฮ้ย อะไรวะทำไมเมื่อกี้มันแหลกอ่ะ นี่ครับก็มีของประมาณนี้เลย ตกใจหมดเลยอุ้ยมีอะไรเป็นร้อยเลยวะทุกคน สุดยอดอะไรเงี้ย ก็ตามนี้เลยครับปะเราก็ต้องแบบว่าวิ่งหนีให้เร็วที่สุดแถวนี้เนี่ยบอกเลยว่าจีนมันดุผมอยู่ไม่ไหวครับ ถ้าจะมาฟาร์มแถวนี้ผมก็ต้องมาประมาณ 2-3 คนน่ะ ไปกันก่อนครับเราก็วิ่งไปเลย นี่ ผมก็สู้ไม่ไหวครับเราก็มีแค่กลมือนะพวกมันเนี่ย M4AK เนี่ยโดนไป 2-3 นัดผมก็ร่วงแล้ว โอเค ไปครับตอนนี้เราก็มาถึงปากถ้ำแล้วนะครับผมหวังว่าไม่มีใครไปเปิดก่อนเรานะเว้ยคือจบเลยนะผมอุตส่าห์วิ่งมาเนี่ย โอเค คือผมเปิดได้กี่เท่าไหร่วะน่าจะเป็นอีกรอบหนึ่งนะบัตรม่วงเนี่ยเห็นมันเปิดได้2ครั้งนะแต่ว่าบัตรพวกนี้มันเปิดได้5แล้วก็อันนี้3นะโอเค เราก็จะเข้าไปเลยหวังว่าไม่มีใครนะเว้ย เฟิบ ถ้ามันมีซอมบี้เนี่ยก็แสดงว่าอ้าว ซอมบี้ไม่อยู่แล้วแต่ว่ากล่องตรงนี้มัน drop แล้วว่ะ เราก็ลองไปดูครับเผื่อว่ายังไม่มีใครเปิด ปึ๊บ อ้าวเงียบเงียบดี ก็ต้องระวังด้วยครับเราเข้ามาเนี่ยเพราะว่ามันจะมีพวกดักยิงนะ โอเคก็เป็นดักฟาร์มนั่นเองเฮ้ยมีกล่องว่ะทุกคนมีกล่องดาวด้วยดีเยี่ยมเลยโอเค เราก็ขอไปเปิดก่อนละกันจะดูว่า เราจะได้ของดีหรือเปล่า ไปครับ ปึ๊บ มีซอมบี้ด้วย อ้าว ผมไม่อยากยิงว่ะทุกคนเพราะว่ามันจะได้ยินเสียงไง เราก็ขอลงไปครับปึ๊บตรงนี้ซอมบี้หนึ่งตัว โอ้โหในที่สุดเราก็ต้องยิงครับ อะไรวะเนี่ย เราไม่อยากยิงเลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะใส่อันนี้ไปครับเราก็จะปั่นไฟเราก็จะใส่ประมาณเท่าไหร่วะ30พอครับปึ๊บ นี่เพราะว่าผมมาพาบัตรมา3บัตรนะ เริ่ม ว่าเราจะไปเปิดห้องม่วงกันครับจะดูว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าอุ้ย ไอ้ซอมบี้ โอ้โหผมว่ามันน่ามีคนมาแน่นอนอ่ะเอ้ยกางเกงเหล็กมาว่ะทุกคน เราก็ต้องเก็บไปครับเพราะว่าเราจะไปเรียนนั่นเองนะ ที่บ้านผมตรงนี้เนี่ยมันก็มีเป็นรองเท้ากับหมวกนะยังไม่มีกางเกงเลย โอเค ปึ๊บ มีคนว่า เฮ้ยมีกล่องเกิดเลยว่ะแต่ว่าผมก็ขอไปเปิดตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเนี่ยมันก็จะมีไอตัวอ้วนมันเกิดเนี่ยทุกคนเราก็จะโดนระเบิดนั่นเองครับนี่มันระเบิดด้วยนะตัวอ้วนอ่ะ ไปเลยปึ๊บ โอเค เราก็เปิดไปครับปึ๊บ โอ้โหด้าม AK ครับโอเคเราก็สามารถไป craft ปืน M4 ได้นั่นเองครับ โอเคก็เพื่อนผมเนี่ยมัน craft M4 ได้เลยครับ แล้วก็เป็นกลมือ โอเคก็กดรับไปครับ นี่ ปึ๊บ โอเคได้อยู่ เราก็เปิดไปครับโอเค ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เป็นว่าด้าม AK นะเราก็สามารถไป craft ปืน M4 ได้นั่นเองครับ ไปฟรึบ โอเคเดี๋ยวเราก็ขอปั๊มยาก่อนแล้วกันครับฟรึบปั๊มไปเลย เพราะว่าเราเจ็บเลยไงทุกคนเนี่ยเราโดนรังสีกัดเนี่ยทุกคน โอเคนี่ครับเราก็ได้มาเป็นกางเกงเหล็กแล้วก็ ด้าม AK นะอยู่ไหนวะ อันนี้เลยครับเราก็สามารถไปให้เพื่อนเราไป craft ปืน M4 ได้นะ ไปครับเราก็ขอจุกนิดหน่อย ตอนนี้เลือดผมก็อยู่ที่195ครับเราก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะแต่ว่าผมจะไปเปิดที่ไหนต่อวะตรงนี้มันเป็นบัตรเขียว แล้วก็ตรงนี้มีบัตรเขียวด้วย ก็บัตรฟ้าเนี่ยมันก็อยู่ที่ airport ใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ขอกลับบ้านก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอไปเปิดนะเราอุตส่าห์ได้ของดีเฮ้ย โอ้โหมีคนมาว่ะ นึกแล้วมันก็ต้องมีคนมาเฮ้ย โอ้โหสองตัวเลยเหรอวะ ไอ้หนุ่ม นี่ฟาดปะ ฟาดปะพวกนี้มันจะมาดักฟาร์ม นี่โอ้โหหนามอย่างเยอะ โอเคก็อะไรบ้างวะเนี่ยอะไรเหรอวะ ปะเราก็กลับบ้านไปครับ นี่แถวนี้บ้านมันเยอะอย่างวะ มันก็เดือดนั่นเองครับทุกคนปะ เราก็ขอไปเก็บของครับก็มีเป็นนี่ AK ดัม AK เนี่ยคือผมอยากได้ที่สุดแล้วตอนนี้เนี่ย อะไรก็200ครับก็ถือว่าดีเยี่ยมเลย เราก็กลับบ้านไปก่อนแล้วกันเราก็วิ่งแบบนี้เนี่ยผมก็จะแตกได้นั่นเองครับเดี๋ยวมันจะเรียกพวกมาพวกนี้เนี่ยมันได้หลายคนครับโอเค โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตามนี้เลยครับเราก็ได้ของมาประมาณนี้เลยครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่สำหรับกล่องเลยเมื่อกี้เนี่ยกล่องดาวครับได้เป็น Body AK นะโอเคเราก็ขอกลับไปเก็บในบ้านก่อนครับเดี๋ยวผมจะตายนี่คือจบนะตายหน้าบ้านนี่คืออายเลยครับทุกคน ไปเราก็ขอกลับไปเก็บของก็แล้วกันปึ๊บ นี่ก็ Body AK ของเรา ไหนวะ ไม่ก็เก็บไปครับโอ้โหดูของเหล็กดิเอ้ามันมาได้ไงวะเนี่ยกระสุนเนี่ย โอเคเราก็เก็บไปครับบอกเลยว่า เก็บอย่างเมามันครับทุกคนปึ๊บ นี่ของที่เราฟาร์มมาเมื่อกี้เนี่ย โอเคนี่ Body AK เราก็มีแล้วเราก็สามารถไป craft ปืนดีๆใช้นั่นเองครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นลูกกระสุนปืนที่ผมก็จะใส่ตรงนี้ด้วยครับเราได้ลูกกระสุนลูกซองมานะ ปึ๊บใส่ไปครับนี่ป้อมผมเนี่ยยังไม่มีลูกกระสุนเลยไงอันนี้แต่ว่าอันนี้ก็มีแล้ว โอเคเราก็ไปเก็บอะไรครับซึ่งอะไรในบ้านผมเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่ ดูครับเท่าไหร่วะเนี่ยก็มีประมาณ 2,000 กว่าครับโอ้โหอย่างเยอะ นี่ 2,500 เลยครับทุกคนเราก็เก็บเหล็กไฮไป น้ำมันเลยก็พวกนี้เราก็เก็บด้วยนะ โอเค เราจะดูว่าเราเก็บอะไรได้บ้าง ตรงนี้ก็เป็นพวกชุดพวกนี้ครับผมเนี่ยเราก็ไปเก็บพวกบัตรฟ้าไปครับ เพราะว่าที่ผมก็ไปเปิดห้องเดียวครับ ก็เป็นห้องม่วงนั่นเองนะ เราก็ขอเปิดแค่นี้แล้วกันครับปึ๊บ โอเค ก็เก็บไป บอกเลยว่าเราไปฟาร์มแบบชิวๆนะทุกคนไม่ตายด้วยเนี่ย ปกติเนี่ยผมไปฟาร์มทีไรเนี่ยผมกลับมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีคนแบบว่าดักฟาร์มแถวบ้านนะ เราก็จะตายนั่นเองครับ แต่ว่านี้เนี่ยเราก็ปลอดภัยนั่นเอง โอเค เก็บพวกนี้ไปครับ เราก็เก็บไปเลย ก็มีเป็นปืนได้ปืนกลมือมากระบอกหนึ่งนะ ที่พวกนั้นมายิงผมเมื่อกี้เนี่ย โอเคครับ ก็ตามนี้เลยครับผมสำหรับ EP ที่ 4 ครับ ซึ่งเราก็ไปเปิดห้องม่วงนั่นเองครับ เราก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไหร่ครับ อ่ะ โอเค ก็ตามนี้เลยสำหรับบ้านผมนะ อัปเดตคร่าวๆ โอเค แต่ว่าบ้านผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยดินปืนมันอย่างเยอะเลยครับเดี๋ยวผมก็จะไปครับระเบิดเลยก็มาอัปเดตให้ดูครับว่าผมจะไป raid บ้านใครครับผม โอเค ผมว่าน่าจะเป็นพวกจีนกับรัสเซียนี่แหละ มันโหดเนี่ยพวกนั้นน่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปการเล่นเกมแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคน ก็อย่าลืมติดตาม EP 5 ด้วยนะครับ ว่าผมจะไป raid บ้านหรือว่าผมจะเล่นยังไงนะ โอเค bye ครับผม โอเค ตามนี้เลย